ก็สวัสดีครับที่คนนี้เราก็จะพาผมก็จะมาสอนการเป็น YouTubeเบ้อ กดมาตรงที่นะครับ นี่ตรงที่ดาวน์โหลดขึ้นเออแล้วก็กดตรงนี้ นี่ พอกดเข้าไป เนี่ยนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนเลือกคลิปอันหนึ่งมา อย่างเช่นผมก็จะเลือกคลิปตัวปก แบบนี้เลย นี่ คลิปนี้ กดคลิกไป ให้ให้ทุกคนตั้งชื่ออะไรก็ได้ตามใจผมได้ตั้งชื่อชื่อม่วงที่หนึ่งเลยครับ แต่ว่าทุกคนก็ตั้งชื่อแบบไหนก็ได้ในคลิปอย่างเช่นเหมือนตั้งชื่อเอ่ออ่านไม่ออก